สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น จัดอบรมพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้เป็น Young Smart Farmer เวทีที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วิสาหกิจชุมชน ศูนย์เรียนรู้และการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านบะยาว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ สู่การเป็นผู้ประกอบการมืออาชีพ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่จาก ยี่สิบหก อำเภอ ในจังหวัดขอนแก่น การจัดกิจกรรมในวันนี้ จัดขึ้นเป็นเวทีที่หนึ่ง ในการประเมินศักยภาพตนเอง ปรับแนวคิด สร้างแรงจูงใจ วางแผนการผลิต และการเชื่อมโยงเครือข่าย Young Smart Farmer จังหวัดขอนแก่น รวมถึงการเยี่ยมชมฟาร์มของนายสิริวัฒน์ ซุยกระเดื่อง Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ประสบความสำเร็จจากการเข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer สู่การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจการเกษตร และเรียนรู้เทคนิคการเพิ่มมูลค่าผลผลิต การแปรรูปผลผลิตภายในฟาร์ม พร้อมช่องทางการตลาดโดยนางสาวศิรานี แก้วมณี Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรม การนำเสนอผลงาน พร้อมการค้นหาความต้องการของ Young Smart Farmer ในการอบรมครั้งต่อไป นายศิริวัฒน์ ซุยกระเดื่อง Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เจ้าของฟาร์ม กล่าวว่ากิจกรรมโครงการนี้เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเกษตรกรรุ่นใหม่ ทั้ง ยี่สิบหก อำเภอในจังหวัดขอนแก่น โดยมีเกษตรกรรุ่นใหม่ผู้ประสบความสำเร็จมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สนใจในการเกษตร และต้องการพัฒนาตนเองให้เป็นเกษตรกรที่มีความรู้ความเข้าใจ และเชื่อมโยงเครือข่ายในด้านการเกษตร ทั้งในด้านการผลิต แปรรูปและการตลาด โดยโครงการ Young Smart Farmer เป็นโครงการที่ต้องการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ หากท่านใดสนใจเข้าร่วมโครงการสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ซึ่งเกณฑ์การรับสมัครคือต้องเป็นบุคคลที่มีอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า ปี มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอที่สมัคร หรือสามารถติดต่อได้ที่เพจ Young Smart Farmer เกษตรกรรุ่นใหม่ขอนแก่น
ครับก็สวัสดีครับ ผมนายพงศรีสารบันนะครับ เป็น Young Smart Farmer จังหวัดขอนแก่นจากอำเภอชุมแพนะครับก็ เหตุผลที่ได้มานะครับก็คือว่าหนึ่งตัวเองนี่เฮ็ดการเกษตรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มองถึงว่าเออเราสิ เฮ็ดเกษตรแบบเก่ากับแบบใหม่นี่ มันแตกต่างกันจั่งใดซึ่งแบบเก่าเราก็เห็นว่าเป็นเกษตรเชิงเดี่ยว แล้วก็ เฮ็ดไปมีหนี้แต่ว่าในเมื่อ เข้ามาอบรมจุดนี้เราต้องการที่จะต่อยอดจากผลผลิต เหมือนจากดั้งเดิมที่เรามีอยู่แล้วให้เกิดมูลค่า ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้อ่าจะสร้างรายได้ให้เราแล้วสามารถเฮ็ดให้เราอยู่รอดได้ครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาร่วมโครงการ Young Smart Farm ทางอ่า จังหวัดเขาจัดขึ้นค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลย
ได้เพื่อนๆได้เจอเพื่อนหลายหลายอำเภออะค่ะ
ค่ะได้เพื่อน ค่ะ ได้หลายอย่าง
ได้แลกเปลี่ยนแนวคิด ได้รู้จักการปลูกเกษตร เอ่อ ปลูกพืชหลายอย่างอะค่ะ เป็นเกษตรบางคนก็เป็นเกษตรผสมผสานค่ะ
นะครับ ครับวันนี้นะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มาอบรม Young Smart Farmer นะครับ แล้วก็ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่ต้องที่ได้มาเข้ามาร่วมโครงการนี้นะครับ เพราะว่ามีความรู้ได้รับความรู้มากมายนะครับ ทั้งได้มาดูสถานที่จริงนะครับ แล้วก็ทีมวิทยากรที่ให้ถ่ายทอดความรู้นะครับ ก็ให้ความรู้ที่ดีนะครับ แล้วก็ มีรุ่นพี่ๆ ที่เป็น Young Smart Farmer เก่านะครับ มาให้กำลังใจและมาให้ความรู้นะครับ รู้สึกอบอุ่นนะครับ รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ ก็ฝากถึง น้องๆที่ยังมั่นใจที่รักการเกษตรนะครับ ถ้าอยากถ้าอยากสนใจอยู่ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการติดต่อเข้าร่วมโครงการได้นะครับ ดีมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ